อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เย็นนี้เราก็มีเมนูมาแนะนำนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะครับ แต่ก็ไปซื้อที่ร้านมากินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บ นี่ก๋วยจั๊บขาไก่นะครับ อันนี้ก็คือน่าจะถุงละ หกสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะนะครับเนี่ย มีไข่ด้วยนะครับ มีกระดูกเนี่ย มันก็จะมีหลายเมนูนะครับ จะเป็นแบบก๋วยจั๊บต้มเล้งนะครับ ก็ได้นะครับนี่อันนี้คือรสชาติเนี่ย คือไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยนะครับ คือน้ำเขาเนี่ยคือเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ สุดยอดจริงครับ ร้านนี้คือกินไปกินบ่อยกินประจำด้วยนะครับ ก็ลองไปไปทานกันดูนะครับ วันนี้ไม่ได้กินที่ร้าน เลยเอาซื้อมากินที่บ้านเนี่ยแต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกนะครับ เขาก็จะมีเครื่องปรุงมาให้นะครับ เครื่องปรุง อันนี้คือใส่แค่พริกอย่างเดียวไม่ได้ปรุงนะครับ แต่ก็รสชาติโอเคเลย อื้อหืออ่ะส่วนอันนี้ครับ อันนี้ ขนมจีนหรือข้าวปุ้นนะครับ ข้าวปุ้นนะ แล้วแต่บางที่เขาก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับข้าวปุ้นข้าวปุ้น ซื้อไว้นานแล้วแช่ตู้เย็นไว้ ก็เลยมีโอกาสได้มาอุ่นกินนะครับ ก็ต้มน้ำแล้วก็ใส่เส้นไปเลยนะ เพราะว่าเส้นเนี่ยไปไปไปแช่ไว้แล้วก็เลยแข็งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักนะครับ เราก็จะราดเลยนะครับ ดูนะ นี่ราดผักแบบนี้เลยนะครับเสียดายเสียดายดูนะครับโอ้โหได้เยอะนะ อันนี้น่าจะประมาณสี่สิบบาทสี่สิบบาท ดูครับโอ้โหขนมจีนตากล้องซูมดูอาหารใกล้ๆครับ ดูครับสีสันน่ารับประทานมาก ดูชิมดูครับผม แต่มันก็อาจจะไม่ไม่อร่อยเหมือนของสดใหม่นะครับ เพราะมันแช่ไว้นานเนาะรสชาติอะไรมันก็จะอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยอืมอันนี้น่าจะแช่ได้ประมาณสองวันนะครับ ถ้าเลยกว่านั้นนี่กินไม่ได้แล้ว มันอาจจะบูดนะ เพราะว่าน้ำยามันเป็นน้ำยากะทินะครับ อื้อหือ อ่ะ โอเคครับ เมนูเย็นนี้ครับผม ข้าวปุ้นเอ้ยขนมจีนหรือข้าวปุ้นกับ เขาเรียกว่าอะไรนะลืม
ก๋วยจั๊บ
อ่าต้มก๋วยจั๊บนะครับผมโอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ